ไอ้ที่เจียวจ้าวกันมากวิจารณ์กันมากก็คือ กรณีที่คุณจักรภพนี่ถ้าผมจับประเด็นไม่ผิดนะ
ครับ ครับพี่
คือไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรม ผู้กระทำความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะทั้งทั้งที่ในอดีตโน้นเนี่ยคุณจักรภพก็คล้ายๆว่า
ตัวเองก็เป็น
ตัวเองก็เป็นผู้ต้องหาเหมือนกัน
ครับ
อันเนี้ยอยากให้อธิบายซ้ำอีกทีหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ ผมเห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมทุกคดีรวมทั้งหนึ่งหนึ่งสอง
ฮะ
แต่ไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมในเวลาเดียวกัน
อ๋อ
ผมเห็นว่ามันจะมีระยะของมันอยู่นะครับ คืออย่างนี้ครับอย่าพูดว่าหนึ่งหนึ่งสองเป็นหนึ่งสองเลยพี่ นักโทษการเมืองทั้งหมดเนี่ยไม่ควรที่จะ มีพันธนาการอีกแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตามผมถือว่าในพศนี้
ในพศนี้นะ
เพราะวันนี้เราต้องการคนที่กลับมาทำงานเพื่อจะทำให้กองกลางมัน work มันได้ผล เพราะนั้นขอพูดให้ชัดนะครับผมเห็นด้วยกับการรวมหนึ่งหนึ่งสองเข้ากับนิรโทษกรรม แต่ถ้าหากเรื่องนี้จะกลายเป็นปัญหาที่ทำให้การนิรโทษกรรมเป็นไปไม่ได้ ผมคิดว่าน่าจะต้องคอย
คล้ายๆแบ่งเป็นคนละก้อนนะ
ใช่ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วนี่พูดไม่ใช่ในฐานะที่ว่าพ้นไปแล้วแล้วมาพูดแบบเห็นแก่ตัว
อืม
ผมเองก็ยังเจ็บปวดอยู่ เพราะจริงๆแล้วโดยประวัติความเป็นมาชีวิตเนี่ยก็ไม่ควรมีคดีนี้กับตัวเองนะฮะ
อ๋อ
เอ่อมันมันเป็นความรู้สึกที่ผมว่าพี่สำราญอาจจะเข้าใจถึงแม้เราจะเห็นคนละมุมในตอนนั้นเนี่ยแต่ว่าพี่คงเข้าใจว่าอะไรที่เราไม่ได้เป็นและโดนกล่าวหาเนี่ยมันโมโหนะ
อืมอืมอืม
มันมันเจ็บใจนะแต่ถ้าเราเป็นเราก็ต้องยอมรับผมไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น
ฮะ อืมอ๋อเห็นด้วยนะแต่ว่าเพื่อให้มันทุกอย่างมันรื่นไหลหน่อยนะ
ครับ
ก็ควรจะแบ่งเป็นคนละก้อน
ผมเสนออย่างนั้น
ก็เหมือนที่กรรมาธิการวิสามัญชุดนี้นะ
ครับ
ที่เขาไปศึกษามานะ
ครับ
ถ้าแบ่งเป็นสามแนวนะแต่ก็ไม่ของคุณจักรภพเป็นแนวเดียวแต่เป็นสองขยัก
ใช่ครับ
แต่ที่เขาศึกษามาเนี่ยมีอยู่สามแนว
อืม
กล่าวเฉพาะหนึ่งหนึ่งสองนะหนึ่งก็คือ ไม่นิรโทษเลย ห้ามเด็ดขาด แนวที่สองก็คือว่านิรโทษกรรม แบบมีเงื่อนไข แนวที่สามก็คือ นิรโทษทั้งหมดเลยไม่ต้องมีเงื่อนไข
ของผมนี่แบบสองมั้ง คือมีเงื่อนไขถูกไหม
มีเงื่อนไข
เออ
หนึ่งมีเงื่อนไขเรื่องเวลา
ครับเรื่องเวลาเรื่องเดียว
สองอาจจะมีรายละเอียดนิดหน่อยมั้ง
ไม่อะครับผมคิดว่าเรื่องเวลาเรื่องเดียว
เหรอ
ผมคนเดียวนะ
อืม อ๋อแค่นี้เองใช่ไหมที่โดนถล่ม
นั่นแหละครับก็โดนคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขบอกเลวร้ายมากนะคุณธนาธรอิ๋วสกุลก็เต็มที่
ทัวร์ลงเลยนะ ธนพล
ธนพลขอโทษคือคือประเด็นคือคือผมคิดว่าเขาผิดหวังเขาอยากให้ผมนี่ยืนระยะอยู่ตรงนี้แล้วก็เตรียมต่อสู้กันต่อไปแต่ผมเห็นว่าเวลามันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม อื
และที่สำคัญก็คือว่า เรามีงานสำคัญที่รออยู่ก็คือการให้อำนาจกับประชาชน โดยการเพิ่มคุณภาพชีวิตเพิ่มเครื่องมือที่จะทำงาน
อืม
นั่นน่าจะเป็นเรื่อง เรื่องสำคัญมากกว่าและเขาเองจะได้มีกำลังพอที่จะตัดสินอนาคตเขาเอง
ครับ ครับ ถ้าย้อนไปเมื่อเร็วๆนี้นะแล้วก็กลายเป็นเรื่องกลายเป็นบริบททางการเมือง
ครับ
ที่เป็นตัวแปรทางการเมืองทีเดียวก็คือเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองแหละ
ครับ
นะฮะ พรรคประชาชนพรรคก้าวไกลเก่าเนี่ยคือไปยื่นแก้ไข
อืม
นะแต่เมื่อเราไปอ่าน ตัวบทที่เขายื่นทั้งหมดแล้วเนี่ยนะ มันไม่ใช่เป็นการแก้ไขธรรมดา การแก้ไขนี้เท่ากับการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเลยความหมายนั้น ก็เลยเป็นที่มาของการร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
คุณจักรภพก็รู้อยู่แล้ว
ตามข่าวครับ
อืม
อืม
อันนี้นี่มองยังไง
ผม
มันเลยธงไปไหม
คืออย่างนี้ครับผมผมเห็นว่าเป็นสิทธิ์นะพี่นะเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์
การทำอย่างนี้เนี่ย
แต่ขณะเดียวกันแนวคิดนี้เนี่ยจะต้องได้รับการตัดสินจากประชาชน นะครับคือพูดง่ายๆว่า นี่คือเรื่องที่อย่าไปซุกไว้ตรงไหนอ่ะต้องต้องต้องคาดแบบบนหน้าผากเลยอ่ะ
อืม
นะเพื่อที่ให้ประชาชนเลือกนี่เป็นการเลือกอนาคตของประเทศ
อืม
เพราะหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ไม่ใช่ เพียงแค่กฎหมายด้วยตัวเอง หนึ่งหนึ่งสองนี่เป็นสิ่งที่เข้าไปพัวพันเกี่ยวพัน กับโครงสร้างใหญ่นะครับ ซึ่งกำลังเผชิญหน้ากับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปไม่แพ้พวกเรา ทุกคนกำลังเผชิญปัญหาเดียวกันนะ จนเกือบจะเรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมทุกข์นะถ้าพูดไม่ไม่ไม่ดัดจริตเนี่ย ผมเห็นว่ามันเป็นสิทธิ์ที่เขาจะเสนอ แต่ถ้าเป็นผมผมจะไม่เสนอแบบนั้น นะครับผมจะ ให้การศึกษากับคน ผมจะมองไปที่จุดซึ่งทำให้ประชาชนเนี่ย เพิ่มความมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ซึ่งมันต้องมีศักดิ์ศรีทั้งเรื่องการเมืองเศรษฐกิจสังคมนะ
อืมอืม
นโยบายหลายเรื่องของพรรคโน้นเนี่ยคือพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนเนี่ยผมคิดว่ามีหลายเรื่องที่น่าสนใจ
อืม
เขาน่าจะมองไปที่ตรงนั้น อย่างบางเรื่องเนี่ยเรื่องการเกณฑ์ทหารเนี่ยเรื่องเขาอยากยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ผมคิดว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจ โยนลงไปในสังคมเพื่อให้มีการระดมความคิดตัดสินกันเนี่ย นี่ก็มีผลเปลี่ยนแปลงไม่แพ้เรื่องอื่นนะ
ซึ่งมันก็เกิดแรงกระเพื่อมนะเกิดความเปลี่ยนแปลงนะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยคือ
ใช่พี่
ก็มีคำถามในมุมกลับต่อเขาเยอะเหมือนกันนะ แล้วเขาแสดงออกแบบ ต้องใช้คำว่าสุดโต่งในการเสนอร่างนี้นะ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ผมผมคิดอย่างนี้พี่ผมคิดว่าขออนุญาตเอาเอาเรื่องวิชาการทูตเข้ามาตอบนิดนะ
เรียนเชิญนะ
คือถ้าหากว่าเราเสนออะไรเข้าไปแล้วเนี่ยมันเกิดบทสนทนาต่อ มันมีไดอะล็อกต่อได้ผมคิดว่าสมควร
อืม
ไม่เสียหาย
อืม
แต่หลายเรื่องพยนไปปั๊บมันจบข่าวเนี่ย
อืม
มันไม่ช่วยใครเลย
อ่า แล้วยังไงต่อทีนี้ก็หวังว่าเขาจะ ลดเพดานลง
ครับผมคิดว่าการที่พรรคเพื่อไทยมาทำแบบนี้ซึ่งก็โดนว่าเยอะแดงก็ไปเป็นส้มเยอะเลยนะ
อ่า
โกรธเรื่องนี้นะเราเข้าใจแล้วก็รู้อยู่นะ
อ๋อหาว่าไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะ
ไม่ไม่ยืนอยู่กับไม่ยืนอยู่กับสิ่งที่
อืมอืม
เคยสนับสนุนไว้นะฮะแล้วตัวเองก็โดนมาเยอะแยะแล้วทำไมถึง <laughs> คล้ายๆว่ายอมอะไรเงี้ยนะ
อืม อืมอืม
บางทีก็อยากจะบอกกลับเหมือนกันเพราะเราเคยผ่านมาแล้วเราถึงอยากให้ เดินให้ระวังนะ
อืมอืม
เนื่องจากเราเห็นผลแล้วคือบางทีบางคนเนี่ยติดกับติดกับเหตุนะพี่แต่ว่าไม่ได้ดูถึงผล แต่ว่ามันเป็นสิทธินะมันเป็นสิทธิต้องย้ำตรงนี้นะ
อ่าอ่า
เพราะสังคมเนี่ยมันก็ต้องลากกันไปหมดอะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
อืม ครับ